สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Priaw Riku นะครับ วันนี้จะพามา ชุบฟิล์มลอยน้ำนะครับลายเคฟล่าจะเป็นงานครอบถังน้ำมันของ CBR 650R นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าสั่ง มานะครับจำนวนทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับ ก็คือเขาจะเอาไปขายต่อนะ อันนี้ผมก็ให้ราคาส่งไปนะครับ ถ้าสนใจก็ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็จะมีราคาส่งให้นะครับ ส่วนราคานะก็คุยในแชทกันอีกทีนึงก็ได้นะครับ คุยถูกใจรับรองนะครับ ได้ของในราคาที่ หย่อมเย่านะครับ หย่อมเย่า